นัตถิกัมมัง สมพลัง แรงใดในโลกเสมอเท่ากับแรงกรรมนั้นไม่มี
โอ้โหมันนอนฟัง YouTube เลย
สวัสดีครับผมอาจารย์ยอดเรื่องเล่าชาวบ้าน วันนี้จะเล่าเรื่องปอบ ยายปริกเนี่ยเขาอยู่ท้ายบ้าน เขามีเรื่องเล่าว่ายายปริกเนี่ย ก็จะชอบกลางค่ำกลางคืน เขาก็จะชอบเดินไปจุ่มด้อมมองๆแถวแถวเถียงนา
ไปทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าแถวนั้นมันมีพวกสุ่มไก่เล้าไก่ ทีนี้เขาเรียกว่าขลัวหรือว่าหลวงพ่อเนี่ยนะเขาก็เห็นว่าทำไมยายปริกเนี่ยมันเดินถือตะเกียงไปหลวงพ่อเห็นยายปริกกำลังจกไส้ไก่อยู่เนี่ยโอ้โหแววตาของหลวงพ่อเนี่ยตะลึงพึงเพลิดวิ่งเนี่ยนะไม่โอ้โหคิด มองหน้ามองหลังเลยวิ่งตะเลิดจีวงจีวรเนี่ยปลิวไปหมดเลยยายปริกเนี่ยเป็นปอบ ฉะนั้นเรื่องเราชาวบ้านในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่า